เป็นเมตตามหาเสน่ห์ผูกใจให้รักให้หลง กุลุกาอัปปปิโยมาเสอาคัจฉายะอาคัจฉามิจิตติมิติจิตติกิตติ โอมวิสาขามหาโยนีปิยังภาเวยะอาคัจฉาหิเมตังพลังลาเคเอหิเอหิสวาโหม โอมอัสวะมหาลึงคมหาปิโยภาเวยะอาคัจฉันติเมตังพลังลาเคเอหิเอหิสวาโหมอวันเจวะเวทนังอาอาอุชีวังภุมมาจิตตังพระเพลิงเจ้าเอ๋ยให้เอาจิตตะแห่งราคะจิตตังแห่งราคะคนทั้งหลายมาใส่จิตตะราคะแห่งข้ากุรุกาอัปปปิโยมาเสอาคัจฉายะอาคัจฉาหิจิตติมิติจิตติกิตติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จุติอะปะทะจุติอะปะทะจุติอะปะทะ พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังนะผูกโมมัดพุทธรัตถารึงยะกึงคะเรโอมสวาหะ โอมอิทธิมึงจะต้องรักกู มึงจะต้องร้อนใจทนอยู่ไม่ได้นะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะภะกะสะ นะมะอะอุ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนาเอหิพาหูชนาเอหิจงมานะโมธัมมายะ นะโมสังขายะ เอหิจิตตังปิยังมะมะ จันโทอภกันตโรปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตตพิโยปุริโสมะอะอุอุมะอะอิสวาสุอิกวิติจันโทอภกันตโรปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตตพิโยปุริโสมะอะอุอุมะอะอิสวาสุอิกวิติจันโทอภกันตโรปิติปิโยเทวมนุสสานังอิตตพิโยปุริโสมะอะอุอุมะอะอิสวาสุอิกวิติ จิตติ จิตติ จิตตัง จิตตินิมิตตัง มามะมะมา ข้ามป่า ข้ามเขา ข้ามน้ำ ข้ามคลอง ข้ามห้วย ข้ามหนอง ข้ามคุณไสย ข้ามมนต์ทั้งหลาย จิตติมะมา จิตของ จงมาเร็วไว ณมัดไว้ มะใจอ่อน พระร้อนใจ ทะเคลื่อนมา อิฟั่นเฟือน ทะเลอะเลือน คะเสน่หา มะอยู่ไม่ได้ สุเมทะโส เมทะโสสุ ทะโสสุเม โสสุเมทะ อิสวา มามะนัง ณรำพันโมคิดถึง พุทธนอนมิเต็มตา พาให้ทุรนทุราย ยะให้มาหากู พุทโธละรวย ธัมโมละรวย สังโฆละรวย จิตตินิมิตติ เอหิจิตตัง มะยังมะมะ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละรวย มหาละรวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสควรหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุ สุดสวาทอาวรณ์ ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้ พุทธังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอหิ ธัมมังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอหิ สังฆังสรติ จิตตังสมาเรมะมะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ถ้าครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กูสวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนา เอหิ